งานลงไปเลย อื้อหือ มาดูช่าง
ใช่
ช่างจะโรยตัวลงไปขุดสาง มาแก้งานครับ โอ้มืออาชีพบ่นี่
ได้
นี่บ่จะเอาเสือกนี่บ่โรยตัว
บ่เหลือลงเลย
ลงเลยบ่
ทีนี้เสียบลงไป
โอ้ย
เสียง
ประมาณอยู่นี่ประมาณ ลึกอยู่นะ เนี่ยพื้นเก่ามันจะอยู่ข้างล่างโน้น อันนี้ก็น่าจะลึกอยู่ อยู่ประมาณสิบเนาะสิบท่อป่ะ ฮะ
จับเลยไปจับเลย
หลายท่ออยู่ด้วยเนาะ โอ้ลงแล้วครับ
เสียบเสียบเสียบเพิ่มเสียบท่านถึงเลยถึงได้
อือหือ ฮะ
เสียบถึงกัน
ไหวแล้วมันมีอากาศหายใจบ่ถ้ามันลึก
เออ
มีอยู่บ่
ไม่ไหน
นี่น้ำใกล้เบิดแล้ว
จับเสียบก็นั่นแม่นห่วยเทียมมันลงบ่ได้เลยหันไป เอ้า
ตกปุ๋มเหรอเด้โอ้ยเสือกก็ เป็นตาพ่อยแท้
ปล่อยเขาซื้อไหม
บ่ โอ้
จับเสียงมัน นั่นนั้นมีหมึงเหยียบมองมันมึน
มันหมื่นโอ้ตกลงไป ใครลองมีน้ำอยู่
มันมันโผล่ที่อัน
อืม
หืม
แล้วจังเฮ็ด
โอ้ยบ่ได้ดอกเฮ็ดบ่ได้ดอกมันอยู่ดินหมด
แล้ว
เออเขาเหยียบลงไปเขายังเฮ็ดค่อยไล่ลงไป
หายากเลยเด้อคนขุดสร้าง เอียงน่ะเล็กบ่น่ะ
เสียบไว้ขึ้นเสียบ
เสียบไว้
โอ้น่าอันตราย
ขึ้นเหยียบขึ้น
โอ้ตกลงไปเสียบ
นั่น
โอ้โอ้โห ไอ้ตัวจุ๋ม
นั่นละ
โอ้เล็กกะคักตัวนี้
แนวโต๊ะ
เขานึกว่าแป๊บ
เอาไว้เสียบนั่นละ
นึกว่าแป๊บได้เลยนี่
มัน
มันเป็นโพรงก็เลยไหม
น้ำมันเลิกกว่านั้นน้ำมันก็หลายอยู่อ่ะ
บ่บ่บ่มัน
สองท่อมันทนน้ำ
มันบ่มันแน่เดียวเอง อืม
มันเป็นโพรงเลย
เออ
เอามา
เอาอย่าง
เอาคู่เอาคู่ครับ
คุคุคุ
มา
อืม
บ่ต้องใส่เสียม
แก้งานนี่ยากกว่าขุดกับไม้ได้เนาะ เพราะว่ามันต้องขุดขอบขอบแล้วก็ให้มันอันนี้มันสุดลงไป
คุณง่ายอยู่คุณง่ายกว่านั้นนี่
ข้างล่าง บ่
แม่น คุณง่ายกว่านั้น
บ่เวลาเขาเอาท่อลงไหม
พอก็ไล่ลงหมดเลย
บ่ ท่อมันก็สิตกปุ๊กปุ๊กปุ๊กไปเลยบ่
แม่นท่วงค่อย
มัน ไอ้แป๊บตัวนี้มัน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 ฮอดใส่ครับมันเหลือหลายบ่ แป๊บไอ้นี่เออ ซ้ำข้อมือ บ่
มัน
เออเลิกอยู่ที่น้ำนี่
เลิกเดี๋ยวอยู่นะ
มันก็ว่า
บ่บ่บ่
บ่น้ำต้องไปกินจัง
ขุดเลยว่าขุดลงไปแล้ว
น้ำมันเพิ่งมาฝนตกว่าหั่นน่ะ
ขุดลงไปแล้ว อยู่เพิ่นพอใจ
เดี๋ยวจะเอาแป๊บมาต่อให้อีก
อยู่เพิ่นพอใจพุ่นละ
มันลงไปเลิกกัน
หน้าฝนนะเสือยามมันหน้าแล้งนะเดี๋ยวนี้มันขุดง่ายอยู่แล้ว เดี๋ยวมันเก่ากว่านี้เดี๋ยวท่อมันสิบ่ไหลลงไง
มาทอเครื่องต้นทอเกือบทอสองทอน้ำ
เจ้าเจ้าคิดท่อจักบาท คิดเป็นท่อป่ะ
เสียเพิ่นให้ทอละห้า
ท่อละห้าร้อย
แต่คนบ่คนบ่ค่อยขุดดอกซุมื้อนี้เพราะว่ามันยาก
คนบ่ค่อยขุดแล้วก็เลยเอาท่อละห้าร้อยโอ้นี่ได้หลายท่อเลยนี่
โอ้หลายก็สามมื้อสี่มื้อนี่มัน
บ่
กินหมูมันมามื้อเดียวแล้วเด้ครับ
<laughs> มันใช่กินหมูแล้วติ
หมูบ่แล้วครับ เจ้า เห็นคนไปให้เดี๋ยวนี้ก็สี่ก็ห้าส่ำกันแล้วว่าอยู่นี่
เขาเอาลงอีกบ่นี่
นะครับ
เอาไดลงอีกบ่
บ่ครับน้ำมัน
เจ้าเจ้าขุดว่างไดลงก่อนเดี๋ยวสิซุบลงน้ำเอเดี๋ยวสิ เอ
หม้องใดอยู่นั่น
ว่างไดอยู่อะขุดว่างไดอยู่อะครับเดี๋ยวสิ เอาตัวนี้ต่ำลงนะ ต่ำลงแล้วมันก็สิ ดูดได้ดีกว่านี้นะ
ต่อตรงนี้เนาะ
ฮะ ต่อตรงบ่มีเลย บักนัดไปแล้วบ่ ไปซื้อน้ำมัน โอ้ยมันเอาโทรศัพท์ไปบ่วะบอกมันซื้อต่อตรงมาหาเนี่ย อันนี้ท่อห้าสิบเส้นแน่เนาะ
แม่นห้าสิบ กว้างห้าอย่างละห้าห้าคูณห้า
อืม ขุดสร้างซุมื้อนี่บ่ค่อยมีอันนี้มันเจาะบาดาลบ่ได้มันเข้ม
มันไกลน้ำตัวเจาะบาดาล
เออพวกนี้เออมันมันมันพื้นที่ ออกมา คู่แรก โอ้คู่นี่มันตาตกลงไปนี่คือสลบคาหันเอาขึ้นยากเลยเด้ ได้เรียกหน่วยกู้ภัยมาอันนั้นบ่ได้นี่ น้ำบ่อยากไหลแล้ว
กินแล้ว
อืม บ่มันอันนั้น มันมันวิดไหม มันสิวิดท่อมันใกล้สิวิดหัวกะโหลกแล้วแม่นบ่ มันก็เลยเป็นคลอง
ยังเลิกเลยจากน้ำหัวกะโหลก
ขอมือเดียวเนาะ
พอสอบบ่
บ่ย
เด้
ดอกไหนเนาะ
โอ้มันต้องยังลงอีก